ตะวันลับฟ้า ในตอนเย็น จะเป็นเวลาที่จาง หาย ปลายท้องฟ้าก็แดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล ห่วงใครบางคน ที่ไม่อาจพบและ เจอ คิดถึงเธอ ทุกที ที่อยู่คนเดียว ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ก็เพราะมีภัยเมื่อจากไป เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขา ดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน ตื่นและลืมทุกเรื่องราวยังคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตก็เปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ ไม่รู้ ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา นี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอ รู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว คิดถึงเธอ ทุกที ที่อยู่คน เดียว ความรัก เป็นความไป อนาคต ที่สุดก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผล ลึกเกินเยียวยา ตื่นจากฝันเพราะถูกปลุกด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตาย ยังไงต้องรักให้ได้
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย ก็แค่วันนี้หัวใจสดใส เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉัน ยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
เกลียดแค้น ไม่ช่วยอะไร ยิ่งตอกย้ำยิ่งเกลียดยิ่งทำร้ายใจ ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว
ภาวนาให้ใจที่เจ็บต้องเข้มแข็งแม้มันเท่าไรเรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนให้ไหว คนคนเดียวไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
ต้องไม่ตาย ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอ
พี่ตูนบอดี้สแลมค่ะ เขาเป็นพ่อพระในใจแม่ แม่เป็นปลื้มมาก แม่จะต้องตายตาเหลือกถ้าไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับเขา
น่ารักหรือเปล่า
ตอนแรกๆเลยที่ทักทายกันกับเขานิดนึงเขายังโหยหาอยู่ค่ะ โหยหาอยู่นะ โอ้โห ข้างบนข้างบนข้างบน พี่ตูนกูไหว้เป็นนักมวยเลยอ่ะ ครบทุกทิศแล้วขาดข้างหลัง
มันตื่นเต้นจริงๆครับ
เหรอคะ
ตื่นเต้นคือ
เดี๋ยวก่อน พี่เขาตื่นเต้นกรี๊ดดังๆให้เขาหายตื่นเต้นมา
ขอบคุณมากจริงๆธรรมดาคือผมก็จะไปกับคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
ก็จะไปกับ พี่ๆในวงเพื่อนๆในวงประมาณ
ค่ะ
4-5 คน
ค่ะ
ก็ไปเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ใส่ชุดดำกันไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ค่ะ
แต่วันนี้พอพี่คิมให้เกียรติเชิญผมมาเป็นแขกรับเชิญเป็น guest ในคอนเสิร์ต แล้วก็มาคนเดียวแล้วมาในคอนเสิร์ตที่ มีพี่คิมซึ่งเป็นนักร้องที่ผมบอกได้เลยผมรักในเสียงพี่คิมมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
มันเลยทำให้ความไม่มีเพื่อนด้วยแล้วต้องมา ร้องใน คอนเสิร์ต ในไอดอลของเราอีก
เดี๋ยวก่อนคำพูดตะกี้เหมือนแบบไม่มีเพื่อนด้วยแล้วมึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูด้วย เป็นเพื่อนแม่
เพื่อนวงเพื่อนในวงครับพี่คิม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ตูน
แล้วยังจะต้องมาแบบ อยู่ใน เป็น guest ให้กับนักร้องในดวงใจของเราตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ มันแบกรับความกดดัน หลายๆอย่างไว้
เขากดดันอยู่กรี๊ดแล้ว
คิดอะไรไม่ออกให้กรี๊ดอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่คิมคิดอะไรไม่ออก
คำว่ากรี๊ดของเขาเนี่ยคือเขาส่งใจให้พี่ตูนเป็นละลอกละลอกเลยอ่ะ
ขอบพระคุณมากครับ คือ พี่คิมน่าจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เหมือนแบบตอนซ้อมผมไม่เป็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนจริงอะผมตาจะกระตุกกระตุกเพราะมันตื่นเต้นจริงๆ
ไหนคะหันหน้าให้เขาดูว่านอกจากตากระตุกแล้วส่วนไหนที่กระตุกอีกบอกพี่มา คุย ที่กล้าคุยเล่นเพราะว่าลูกสาวดิฉันก็คือภรรยาของเขานะคะ
วันนี้อยู่ด้วยครับ
ไหนคะอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
มาด้วย
เอิญสิคะเวลาอยู่บ้านใช้เสียงไหนเรียกภรรยา
เรียกภรรยาหรือเรียกลูกครับ
เรียกภรรยา ลองเรียกภรรยาในเวลาที่เราต้องการความรักจากเขาเรียกเขาให้แม่ได้ยินหน่อยเรียกให้แม่ได้ยินหน่อย
เรียกลูกครับ <laughs> ทะเล
อันนี้ลูกเรียกลูกยังไงคะเวลาเรียกลูก
เรียกลูกเหรอ ทะเลทะเล
อะไรนะคะ
ทะเลทะเล
ทะเลทะเลแล้วเรียกเมียล่ะคะ
ก้อยก้อย
อุ้ย เดี๋ยวก่อน ปกติที่ถ้าผู้ชายคนอื่นๆพูดเบาๆเราแค่ปริ่มๆนะอันนี้จะปิด คือไม่ใช่เลยหูรูดไม่ดี เขาเรียกก้อยก้อยเรียกเคยโมโหเสียงดังไหมคือจะว่าเฉพาะอยู่ในคอนเสิร์ตเหรอคะ
จะไม่พยายามที่จะเอาชนะเขาที่บ้านดีกว่าครับ ไม่รู้ตอบคำถามได้ไหม
ดูไว้เป็นตัวอย่างคนที่กำลังจะมีเมียดูไว้เป็นตัวอย่างไม่พยายามที่จะไปเอาชนะเขา
ไม่พยายามที่จะ ไป ขึ้นแบบ ถึงแม้เราจะมีอารมณ์หรืออะไรก็ตามเราก็จะแบบ
พี่ตูนห้ามพูดคำเหล่านี้ขาดแล้วก็ไม่ติดกัน เขาขยายความด้วยหรือไม่ก็พูดให้ติดกันเลยตะกี้เขาพูดว่า พยายามจะไม่ขึ้นถึงแม้เราจะมีอารมณ์ เธอได้ยินไหม เธอได้ยินเหมือนฉันได้ยินไหม
เขาผมว่าเขา
คือเขาหล่อไงเขาหล่อไง
พี่
แล้วเราก็พยายามจินตนาการไปเท่าที่เราจะไปสุดทางของเรา เพราะเราก็สุดทางเลือกมาแล้วเหมือนกัน พยายามจะไม่ขึ้นแม้แต่กระทั่งมีอารมณ์
มีอารมณ์ที่โกรธหรืออะไรอย่างเงี้ย
เสียดายจังเลยอ่ะ เสียดาย ตอนอารมณ์นั้นเสียดาย ค่ะ
ครับ ก็นั่นแหละครับก็อยู่ที่บ้านก็จะ
มี ค่ะ
เป็นไม่เหมือนบนเวทีฮะ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้แบบ ขอเสียงหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกลูกเหรอขอเสียงหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้
ลูกไม่เล่นด้วยวันนี้ไม่ cheer up ลูกว่า
ลูกน่าจะร้องมากกว่า
ร้องเพลงอะไรให้ลูกเวลาที่น้องทะเลตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ ขวบกับ8 เดือนครับ
เราตอนที่เราคุยกันข้างหลังบอกว่าร้องเพลงอะไรนะให้กล่อมทะเลไม่ร้องเพลงของบอดี้สแลมกล่อมทะเลเหรอร้องว่า
ผมร้อง
อ่ะดนตรีมา
Baby ร้องได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
Baby shark do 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 baby shark do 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 do
แล้วมีเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round.
นี่ข้างล่างที่ร้องอยู่มีลูกมีผัวแล้วเหรอ มาเล่าเอ็นลาวเนี่ย ดูทรงแล้วเธอก็ไม่ต่างจากฉันนะ เธอน่าจะเป็นโสดกันอยู่นะมาเล่าเอ็นลาวอยู่แถวนี้นี่ผู้ชายชวนให้ร้องอะไรก็ร้องตาม เขามีเมียแล้ว แม่ล้อเล่นเนอะ ตอนนี้ อะไร เดี๋ยวไปตบกันหน้าเซเว่นร้องด้วย ตอนนี้มีน้องเล็กๆที่อยู่ คนที่สองแล้ว
คนที่สองครับ
อากีแสดงความยินดีกรี๊ดมา อยากให้มีทำมาเยอะๆเผื่อทุกๆคนด้วย เผื่อในอนาคตของทุกๆคนด้วย
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันหายากมากเลยนะโตมาก็ LGBTQ กันแยะเลยอะ
ครับ
นะ
ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ ผมเล่นมุกไม่ค่อยเป็นผมก็ต้อง ไหลตามพี่คิมเขาก่อน
แล้วคนที่สองเนี้ยอยากให้เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
จริงๆที่คุยกันก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดีเพราะตอนนี้ทะเลเป็นผู้ชายก็
ค่ะ
เรา ถ้ามีผู้หญิงอีกคน
ตอนนี้เขาพูดกันว่าตอนนี้ทะเลเป็นผู้ชายแล้วตอนไหน พี่ตูน
ผมนึกเลยว่าพี่คิมต้องพูด
ตอนนี้ทะเลเป็นผู้ชายแล้วตอนไหนเหรอ ที่ทะเลจะไม่เป็นอ่ะ อย่านะลูก มันเหนื่อยนะลูก
ครับผม คือถ้าได้ คนที่สองเป็นผู้หญิงก็คิดว่าน่าจะพอ
พอแล้วแล้วตอนนี้อัลตราซาวด์มาเป็น
ครับ คือคุณหมอก็บอกมาแล้วว่าเป็นเพศ นี้แต่ว่าเรายังไม่ปักใจครับ เพราะท่านเคยเดาผิดมาแล้วครั้งแรก
อ้าวทำไมอ่ะ หันหน้าให้ชาวบ้านดูนิดหนึ่งชาวบ้านอยากเห็นหน้า
ก็คือคุณหมอท่านเนี้ยก็ตอนไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกก็
ค่ะ
เคยเดาว่า ทะเลเป็น ลูกสาวนะ
หรือว่าเขาดูในอนาคต หมอดูหรือหมอเดี๋ยวก่อนหมอดูหรือ หมอ
ครับ
กุมารแพทย์
อันนี้หมอปกตินะ
ไม่ไปดูหมอดูหรืออะไรคะ
หมอปกตินะครับ
หมอก็อ๋อไม่ได้ไปดูหมอดูโล่งใจ
แล้วเขาพอเขาเคยทายผิดพอเขามาเดาวันนี้อีกคนก็รู้สึกว่า ก็ เราไม่อยากปักใจกลัวจะแบบ รถผ้าป่าคว่ำอีกอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ทุกๆอย่างมันสามารถพลิกแพลงได้
<laughs>
เด็กเกิดมาเขาก็พลิกแพลงไปตามที่เขาอยากจะเป็นนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเลยขอบพระคุณขอบคุณพี่ตูนมากเลยพี่ตูนเป็นคนที่ไหว้สวัสดีทุกคน backstage หรืออะไรพี่ตูนให้เกียรติจริงๆแล้วอ่ะ ทีมงานทุกๆคนเป็นทีมงานที่ถ้าใครที่เป็นศิลปินจริงๆจะรู้เลยว่ารู้ถึงคุณค่าของทุกๆคน backstage เด็กยกไฟเด็กยกน้ำ คือคนที่มีคุณค่าในชีวิตของพวกเรา ในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ backstage ทุกคนด้วยนะคะ พี่ตูน แทบจะกราบเขาแล้วอีกนิดนึงตัว งอตัวโก่งแล้วฮะพี่ตูนพี่มีเรื่องจะสารภาพ ตอนที่พี่บอกกับ พี่นนท์ show director ของพี่ว่าเราจะตั้งชื่อเราอยากได้พี่ตูนเดี๋ยวพี่พอดีพี่นนท์กับพี่ตูนรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปเจรจาให้ถ้าได้มาพี่แหละเอาชื่ออะไรดีเราก็บอกกับพี่นนท์ว่าพี่นนท์เอาชื่ออย่างนี้ดีไหมเขาชื่อคราม เขาเคยมีคอนเสิร์ตชื่อคราม อะไร อย่าเอียงมาหาพี่คนอยากเห็นหน้าน้อง
Life in Crime ครับ ชื่อ Life in Crime ครับ
ชื่อ ครามใช่ไหมฮะคอรอสระอามอม้า
ใช่ มอมาครับ
เราก็อย่าบุญบาปนะคะอย่าหาว่าพูดจาหยาบคาย ดิฉันก็นึกในใจออกมาเลยบอกพี่นนท์ของเราต้องชื่อแคมนะ
นี่ภาษาอังกฤษเหรอฮะ
แต่ก็กลัวว่าแคมเมล่ามันมาจากแคมเมล่า
คาเมรา
เชื่อฉันเหรอ พี่นนท์บอกว่า แล้วก็เพลงล่าสุดเป็นซิงเกิลออกมา ชื่อว่า
ของบอดี้สแลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าเหวครับ
สระเอหอหีบวอแหวนอ่านว่า
เหว
เหว เดี๋ยวน้องรอนะ
ครับ
หลังจากนี้3 เดือนพี่จะทำซิงเกิลออกมาเป็นซิงเกิล ใน20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยทำเลย
ครับ
ชื่อแหกค่ะสระแอหอหีบ
เนื้อเพลงจะพูดถึงเรื่องอะไรฮะ ผมก็อยากรู้ในฐานะแบบคนร้องเพลงเขียนเพลงเหมือนกันมันน่าสนใจ
พวกมึงช่วยกูหน่อย คือรู้แบบพี่ก็เป็นพ่อพระของฉันแล้วฉันจะไอ้พูดว่าอะไรแบบ คือก่อนที่ บาปบุญขอโทษทุกๆคนนะคะ ในความเป็นลูกผู้หญิงของเราอ่ะ ก่อนที่หัวใจจะแหลกสลายอ่ะบางอย่างมันแหกสลายไปแล้ว ความรักของเรา
รักใช่ไหมความรัก
ความรักของเรามันแหกสลายไปแล้วมันแหกออกไปแล้ว มันโหว่ไปแล้ว
หัวใจ <laughs> หัวใจโหวไปแล้วใช่ไหม
ไม่ฉันรู้สึกบาปกรรมจังเลยอะ ทำชั่วมาตั้งเยอะนะไม่เคยรู้สึกบาปกรรมขนาดนี้อยากให้ปานธนพรมายืนอยู่ข้างๆฉันจะได้รู้สึกไม่บาปมัน นะคะแล้วก็ ทุกเพลงที่พี่ตูน แต่งมาทำมาร่วมกับทีมของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะเป็นเพลงที่พี่รู้สึกว่าให้กำลังใจทุกๆเพลงเลยอะแม้กระทั่งแบบอกหักหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องกับจิตใจเกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องในชีวิตมันช่วยสร้างกำลังใจ ดังนั้นวันนี้จริงๆในทุกวันนี้คนเราขาดความเห็นอกเห็นใจกันเยอะเลยเราต้องการกำลังใจและมาฟังกำลังใจจากผู้ชายหล่อๆคนนี้ใจดีใจบุญคนนี้ขอเสียงกรี๊ดอีกที ฟังกันเลยค่ะ
น้ำก่อน ฝากก่อน